วัสดีครับพบพ้อกับช่องอาร์มลำเพลินโชว์ Official นะครับวันนี้เรามาถ่ายออกกอง เริ่มเลยครับ กับพี่ครูเต้ย พี่หมิว พี่นาโน แล้วก็ป๊าป๊านะคะ นี่นะคะ
หนูไม่ได้ถอดแล้ว โอ้ยก็ว่าแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้ถอดอะไรอ่ะพี่ ลืมไว้ตรงอัน
เร็วๆค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะปลั๊กต่างตามให้นะคะ
ค่ะขอบคุณ
นี่นะครับบรรยากาศ อ่า คาเฟ่อะไรนะ
ฟ้าใส
ฟ้าใสเงินไทยภูค่ะ
เจอคำว่าฟ้าใสอีกแล้วเหรอ
ก็สื่อๆนั่นเลย
เปิดพัดลมได้ไหมเอ่ย
นี่นะคะ อยู่กับครูเต้ย อ๋อมีคาราโอเกะด้วยนะครู
มีค่ะ
ไม่ซิงไงเนี่ย
นี่นะคะครูเต้ยก็
นักร้องมาแล้วอุ้ยอยากฟังเพลงไทย
เตรียม ตัวแล้วนะคะ
สามารถเปิดเพลงได้ปะคะ
เปิดได้
ฟิวว่ามาเนี่ยสั่งฟิวเลยค่ะ
เพลงอย่าง
สามารถเปิดเครื่องเสียงได้ปะคะได้ค่ะ
วันนี้ศิลปินดังมาเลยนะ พี่หมิว
ศิลปินดังมาเออลูกค้ามาเลยค่ะจะลองให้สามเพลง
ปกติเรทเท่าไหร่นี่สามเพลงเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เพลงละหาพันปกติ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มือนี้มาเอาจักบาท
ฮะ
มือนี้ฟรี
ไม่ครูเต้ยไงสิร้องเพลงปกตินังร้องเพลงละหาพัน เอาเขามาซีให้เด้อมือเนี่ย
มือนี้
ขอเขามาซีเด้อครูเต้ย
นี่มาเอาจักบาทนี่ลองฟรี
ครูเต้ยอภิวัตบ่นี่
โอเคว่ะ
อภิวัตหรืออภิสิทธิ์มีหลายอะเด
เอาไฟก็เป็นตาดีเนี่ยซื้อมาจากบาทเป็นตา
พันสองเลย
ไปหาซื้อน้ำก้นแท้
เอาเงินมาที่ซื้อให้
เออ นี่นะคะ อุ้ยพี่พี่นางยักษ์สวยมาก
สวัสดีค่ะ
สวยแต่
ว้ายว้ายว้าย
ไม่สวยเท่าครู
เป็นจังสีว้ายมันก็เป็นจังสี
ไม่สวยเท่าครูเต้ยเลย
โอ้ยวินแท้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอฟซีกับวินแล้วล่ะ
เดี๋ยวเด้อค่ะ FC อย่าฝากวินเด้อค่ะ
ติ๊กต็อก
คือบอทอ
อุ้ยแล้วแบบว่า หน้าใน TikTok อ่ะ
ตัวแห้งมันบ่
กับเออ กับหน้าสดอ่ะแม่
เอาเลิศเดนระดับคู่เตยแต่งแหม
ถ้าไผบ่ยอมว่างามถามเพิ่นโลด กูคูไว้แล้ว
อ่าถามว่าใครเป็นคนแต่งคนนี้ค่ะ
โทษนะคะ
ไผยอกว่า
อันนี้ใช่ตัวเองหรือเปล่าเขาถาม
ค่ะ
ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม
อีเตย
อ๋อ ไม่ใช่
ไม่ใช่ บอกแล้วพ่อแม่นะนี่
บ่
อันนั้น อันนั้นอยู่ปทุม
อีเตย
ได้
คือกุฏิสูอยาวาทอ
ว่าคือว่าคือว่าว่าคือจากหน่อย เขางามก็เจ้าหลายอยู่
กูงามกว่ามันค่ะ
เว้าไปค่ะ พิมพ์ไปเว้าไปวิ่นหัวเลยมาสักจะว่าขอขอโทษขออภัยทุกคนค่ะ
นางเอก เห็นบอกเครื่องเสียงกำลังขึ้น
เอาเขามีกแล้วเด้เนี่ย มือมีกมีกแล้วเด้
มิกเสียงมาแล้วนี่เห็นบอก
เออ ต้องต้องขอเพลงแรงรักแล้ว
เปิดเลยค่ะ แรงรักพระอภัยมณี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นการ
นี่ตีภาพให้วันนี้ว่าป่าร้องภาพไป
โอ้
พระอภัยมณี
คุณแม่ได้ติดตามรับชมหรือเปล่า
ข้าวเอาไว้เล็กครับ เดี๋ยว
มันสามารถเชื่อมบลูทูธได้ไหมพี่ หรือว่าเปิดเพลงจากไหนอะ
มันมันมันเชื่อมบลูทูธได้ไหมคะ
ยังไม่ ยังไม่ ready เลยพี่แค่เราพูดตุ้ยเราแค่อยากแบบ
เชื่อมได้อยู่เออเนี่ย
คนไหนเป็นคนร้องคะ
คนนี้ค่ะ
อันนี้นักร้องนะคะ อันนี้นักร้อง
ใช
สวัสดี่ค่ะสวัสดีค่ะ
หรือว่ากูลองเอง
ผู้คุณ
ครูเตยพร้อมเสียบ
ผุ่นคนไหนเป็นคนร้องต้อง
แพ้แล้ว
แล้วบ่อยู่หน่อยยายนาโนนอ่ะย้ำสิเลนหยังก็ได้
สวัสดีค่ะ
เยอะสิออกกับ
ชื่อหมิวรัชดาพรค่ะ
ลูกสาวหล่าเอาเว้าลูกสาวหล่าฉันมาก
นางยักษ์นางยักษ์ ค่ะ
ฉันฉันมากตอนเจ้าเว้าว่าลูกสาวหล่าอิหยังก่อนลูกสาวหล่าเมืองนาคาติ
เธอสันสิจาม
จามก่อนไป
ลูกสาวล่ะเอิงเอย
ลูกสาวหล่าเมืองนาคาอิหยังเราเว้าดีดี
สาวเมืองนะคะ อ๋อ ลูกสาวหลาหมิวรัชดาพร
เออ
ไปจำบ่ได้กูก็งง
เออก็จำว่าได้ไงก็เห็นแล้วเว้า
หมอลำซิ่งสาวเมืองนาคาหมิวรัชดาพร
ใช่ เหรอ ไม่ตอนบนเวทีเจ้าเว้าอีกอย่างหนึ่ง
สิบนิ้วลูกสาวหลาหมิวรัชดาพรกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคน เริ่มสิจำ dialogue ได้แล้วไปนำกันกูมือหลาย
ครูเต้ยแต่งหน้าสวยมากนะคะ
พี่เต้ยบอกว่าวันนี้งานผิวจักผิวแบบใดผิวเปีย ผิวหนักรอยเปีย
คิว
คิวยือออก
ผิวยือ
คิวจริงๆ
ผิวจริงๆ
เหี้ยมันไทยเก็บไปเบิ่งเลยสิ
โอ๊ย
กรอบนิด
บ่บ่บ่เคยกรอบจ้ะ
ๆอืม
เขาแต่งสไตล์เขาอยู่แล้วช่างแต่งหน้าบางมันบ่คือกันลายเซ็นส์ไผลายเซ็นส์มัน อย่าหมั่นเนาะหนู
สไตล์ไหนคือบ่สวยบัดนี้
ก็งามอยู่เดะล่ะ
อีฝ่ามาบอกว่าเจ้าแต่งอิหยังให้หนูมื้อนี้ว่าซั่น
ภาษาเหรอ
เออ
สุโอ้ย
ก็เลยว่าโอ๊ยสร้างบ่แต่กี้นางเป็นลูกจริงๆนวรัตน์ซั้นดอก
เออสวัสดีค่ะทุกคน อืม
เหี้ยเฉย
น่ารักจังแต่งหน้าให้คุณแม่ด้วย
นี่ไง ศิลปินตัวจริงมาแล้ว
อะไรล่ะ เดียว
เดี๋ยว
อะไรนะ
ฉันเอามัน
แต่ได้คุณแม่เขานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อย
โอ้ยก็ช็อตเธอ
คอหัวเลยบอ
เฮ้ย
อยากกินซอยจุ
น่ารักจังแต่งหน้าให้คุณแม่ด้วย
อ๋อหมายถึงว่าน่ารักจังมาแต่งหน้าให้แม่ด้วยหรือเปล่าแมนบอเพราะแม่ว่าเธอเป็นแม่เนี่ยแล้วอ่ะเออจะของว่าแม่จะไปแต่งหน้าแต่งหน้าให้แม่หรือเปล่า
บอ feel เหมือนลูกแต่งหน้าให้แม่ไง
เอาเหรอ
มาดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวไปหา พี่นาโน
ที่มีงานอยู่ที่เชียงคานนะคะ
นี่นะคะ แอดมิน โอ้ย บ้านดี
วันนี้เราอยู่ที่ภูผาม่านเพราะว่าเรามาทำอะไรคะน้องอาร์ม
มาถ่าย MV ครับ
MV เพลง
เทิงบาปเทิงคิดฮอดนะครับ
นี
ฝาก่พี่น้องในเดือน18 ตุลาคมนี้นะครับ
สักท่อนสิ
บ่
วันนี้นัดกันไว้
พุ่นพุ่นละเนาะสักท่อนก็ต้องไปหาพุ่นเหรอ
อ๋อ อันนี้เราอยู่ที่ ที่ไหนนะเนี่ย
ที่ฟ้าใสเรือนอะไร
ฟ้าใสเรือนไทย
เรือนไทย โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ไปซ้ำนี่นะครับ มาฮอดหม่องฮอดบอลแล้วกสิพากันนอนแล้วที่นี่
เอาโทรศัพท์กูไปถ่าย